ที่ชุมชนซอยต้นมะพร้าว อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นจุดเสี่ยงที่ประชาชนได้รับผลกระทบ น้ำเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือน เนื่องจากเป็นพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดยนายอนุสรณ์สุวรรณคต เจ้าพนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยปฏิบัติการ ที่กำลังวางแนวเขื่อน ติดตั้งเครื่องสูบน้ำช่วยเหลือประชาชนที่น้ำท่วมขัง กล่าวว่าพื้นที่ชุมชนซอยต้นมะพร้าว เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ บ้านเรือนประชาชนเป็นบ้านไม้ โดยบ้านที่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำ ขณะนี้ยังคงมีน้ำท่วมขัง และยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพราะระดับน้ำยังมีโอกาสเพิ่มขึ้นตามการระบายน้ำของเขื่อนป่าสัก ทั้งนี้ตั้งแต่กรมชลประทานประกาศจะปล่อยน้ำจากเขื่อนป่าสัก เทศบาลปากเกร็ดได้มีมาตรการกั้นแนวเขื่อน นำกระสอบทรายตั้งเป็นแนวบริเวณจุดเสี่ยงตลอดแนวริมแม่น้ำเจ้าพระยา เช่น ชุมชนซอยต้นมะพร้าว ชุมชนคานเรือ ชุมชนปากด่าน ชุมชนวัดพญาเจ๋ง และชุมชนวัดสนามเหนือ เริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา ขณะนี้ระดับน้ำอยู่ที่ หนึ่งเมตรหกสิบเซนติเมตร ลดลง สามสิบ เซนติเมตร จากเมื่อวานอยู่ที่ สองเมตรยี่สิบสองเซนติเมตร สำหรับการให้ความช่วยเหลือของทางเทศบาลขณะนี้จะเพิ่มการวางแนวกระสอบทรายมากขึ้น พร้อมติดตั้งเครื่องสูบน้ำตามจุดน้ำท่วมขัง ทำสะพานช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง และขณะนี้หลายจุดเร่งทำสะพานเชื่อมให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าก็ให้ยกไปที่สูงก่อนเพื่อเตรียมความพร้อม ซึ่งมันไม่แน่นอนการเพิ่มระดับน้ำการปล่อยน้ำจากเขื่อนต่างๆเขื่อนแม่น้ำป่าสักไม่เขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยามันอาจจะมีผลกระทบอย่างอื่นเช่นน้ำทะเลหนุนหรือฝนตกอย่างต่อเนื่องซึ่งมันไม่คาดคิดก็ให้ประชาชนยกของไว้ที่สูงเตรียมพร้อมไว้ก่อนเพื่อรับมือน้ำท่วม
ขณะที่นางสาวปราณีอุ่นอิน อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ชาวบ้านที่อาศัยริมแม่น้ำเจ้าพระยา ในชุมชนซอยต้นมะพร้าวกล่าวว่า ชุมชนนี้อาศัยอยู่ริมน้ำเจ้าพระยาตั้งแต่บรรพบุรุษ จึงมีความเคยชินกับการใช้ชีวิตอยู่กับน้ำมาตลอดทุกๆปี ตอนนี้ก็เริ่มมีการเก็บข้าวของขึ้นที่สูง พร้อมหาไม้ยกพื้นให้สูงขึ้นแล้ว แต่ต้องคอยเฝ้าระวังระดับน้ำในช่วงกลางคืนที่น้ำจะสูงขึ้น และตอนนี้กังวลเรื่องสัตว์มีพิษสัตว์เลื้อยคลานต่างๆที่จะเข้ามาในบ้าน
เดือดร้อนทุกอย่างเลยตอนเนี้ย ห้องน้ำเข้าไม่ได้ เพราะเวลามันก็ลงก็ลงแห้งอย่างเงี้ยเดี๋ยวสักพักก็ขึ้นแล้วแป๊บเดียว คาดว่าคืนนี้ก็ไม่น่าจะอยู่ เพราะว่าน้ำมันจะขึ้นทุกวันทุกวันเพิ่มขึ้นแรกๆมันจะขึ้น เพิ่มขึ้นวันประมาณสามสิบเซนน่ะแต่คิดว่าคาดว่าน่าจะขึ้น วันนี้ก็เตรียมหาเศษไม้ก็แบกเศษไม้ไปแล้วตอนนอนก็ต้องรอน้ำลง
ทั้งนี้ชุมชนซอยต้นมะพร้าว อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี มีชาวบ้านอาศัยกว่า หนึ่งร้อย ครัวเรือน โดยระดับน้ำได้ท่วมในพื้นที่แล้วประมาณ สอง สัปดาห์ นิตยาคุณสิม รายงาน